คุณผู้ชมคะนี่เป็นสภาพสีที่หลุดร่อนของวัดฝั่งหมิ่นอำเภอเมืองเชียงรายและโคลนตมที่ทับถมภายในวัดเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญค่ะแล้วก็เป็นหนึ่งในผลกระทบที่เห็นได้จากน้ำที่ท่วมสูงช่วงที่ผ่านมา เช่นเดียวกับบ้านเรือนของชาวบ้านสถานประกอบการการท่องเที่ยวซึ่งอยู่ระหว่างการฟื้นฟู นี่ทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานเหนือพร้อมเที่ยวเพื่อประกาศศักยภาพความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงปลายปีค่ะถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นของภาคเหนือมีการเชิญผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวจากทุกภาคทั่วประเทศให้มาพบปะกับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในภาคเหนือในลักษณะ Table Top Sale โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ค่ะมีเส้นทางบินตรงมาจากภาคเหนือ มีเส้นทางบินตรงจากภาคใต้มายังภาคเหนือนะคะอย่างเช่นเส้นทางการบินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีมายังจังหวัดเชียงใหม่เส้นทางการบินจากภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายจากหาดใหญ่มาเชียงใหม่หรือว่าเส้นทางเกาะสมุยมุ่งตรงมาเลยค่ะที่เชียงใหม่เป็นจุดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวข้ามภาคนั่นเอง
นะคะ เพราะฉะนั้นการเดินทางตรงส่วนนี้ค่ะ เรามองเห็นว่าจะเป็นจุดที่สามารถเดินทางเชื่อมโยงข้ามภาคได้นะคะ แล้วในขณะเดียวกันผู้ประกอบการของเรานะคะ ก็จะได้มีโอกาสมานำเสนอ product ของตัวเองด้วยนะคะ ก็เป็นการที่จะให้เกิดการเชื่อมโยงการเดินทางนะคะ
หรือว่าตัวของ เส้นทางที่จะเดินทางไปสู่แหล่งท่องเที่ยวถูกปิดกั้นด้วยดินสไลด์บ้างนะครับด้วยเรื่องของ น้ำบ้างซึ่งปัจจุบันนะครับ เรียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับภาคเหนือทั้งสิบเจ็ดจังหวัด พร้อมเที่ยวได้นะครับ
ขณะที่นายอภิชัย ฉัตรเฉลิมกิจรองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศททท.บอกว่าในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมีการเร่งฟื้นฟูให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วค่ะเพื่อให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นนี้ส่วนโครงการแอ่วเหนือคนละครึ่งเปิดใช้สิทธิ์มาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนยาวไปเลยค่ะถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมเชื่อว่าจะสามารถกระตุ้นตัวเลขนักท่องเที่ยวในประเทศได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ